โครงการทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ชุมชนวัดนก หมู่ที่ หก ตำบลโพตลาดแก้ว อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี
สวัสดีครับผม นายสถิตชูชาติ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลโพตลาดแก้วอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี ครับ จะมาเล่าประวัติของหมู่ที่หกนะครับ โดยประวัติโดยสังเขปหมู่ที่หกก็จะมีวัดร้างอยู่หนึ่งวัดนะครับ ก็จะเหลือแต่ซาก อิฐเก่าๆนะครับชื่อวัดนกนะครับ แล้วหมู่ที่หกก็จะมีปั๊มน้ำมันปตท มีโรงแรมสบาย แล้วก็จะมีหมู่บ้านจัดสรรของชนิตานะครับ แล้วก็จะมีของหมู่ที่หกนี่จะติด เนื้อที่บริเวณส่วนใหญ่จะติดกับถนนลพบุรีสิงห์บุรี คือจะไปอำเภอท่าวุ้งก็ จากตำบลโพตลาดแก้ว ห้ากิโล ถ้าไปอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีก็ประมาณห้าโลเหมือนกันนะครับ เออวันนี้ผมจะมานำเสนอโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ ขอนำเสนอดังนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ เอ่อทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับของหมู่ที่หกตำบลโพตลาดแก้วอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี ทางทิศตะวันออกของเราจะติดเขตกับ ตำบลบางขมากอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีส่วนทิศตะวันตกของเราจะติดกับหมู่ที่สี่ตำบลโพตลาดแก้วอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีแต่นี้โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันของหมู่ที่หกนะครับ ตามบ้านตามถนน ประชาชนก็จะปลูก อย่างอันนี้นะครับก็จะปลูกชะอมเป็นแนวรั้วสามารถเก็บกินได้ส่วนด้านในเป็นไม้ผลเช่นมะม่วง แล้วก็จะมี พืชผักสวนครัวมีมะนาวมีกะเพรา มีโหระพา แล้วก็มีมะเขือมะเขือเปราะมะเขือพวง มีตะไคร้ แล้วปลูกบวบด้วยนะครับ แล้วหมู่ที่หกของเราก็ยังจะมีอีกคือจะมีสวน หมู่ที่หกของเราก็ยังจะมีสวนนะครับมีสวนมะม่วง มีสวนมะกรูดสวนมะยงชิด แล้วก็สวนมะลิมะลิเก็บดอกขายนะครับหมู่ที่หกของเรา ก็ จะติดกับแม่น้ำลพบุรีด้วยนะครับหมู่ที่หก นะครับนอกจากจะมีพืชผักสวนครัวตามริมสองข้างทางแล้วยังจะมีไม้ประดับ เช่น ทองอุไร คือจะปลูกเป็นแนวเป็นระยะนะครับ เพื่อความสวยงามของ บ้านเรือนที่ใครผ่านไปผ่านมาพบเห็นนะครับ แล้ว ถัดไปก็จะเป็น ปลูกแค ปลูกแคแล้วก็มีปลูกตะไคร้คืออันนี้จะปลูกเป็นระยะ คือชาวบ้านที่ผ่านไปสามารถเก็บ ไปบริโภคได้นะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นต้นกล้วยนะครับ อยู่ในสวนมะกรูดที่เก็บไปเมื่อกี้นะครับ ในสวนมะกรูดก็จะมีกล้วย มีต้นชมพู่ แล้วก็มีมะม่วง ที่ปลูก ไว้ในสวนเดียวกันนะครับ ส่วนในเขตของพื้นที่หมู่ที่หกก็จะมี ติดกับแม่น้ำลพบุรีนะครับ ส่วนที่บ้านบ้านประชาชนหลังนี้ก็ปลูกนี่คือมะกอกนะครับ ที่เก็บกินยอด แล้วก็จะมีปลูกกล้วย แซมมะม่วงด้วยนะครับ
บริเวณที่เป็นป่ารกทึบ นี่คือพื้นที่ของวัดร้าง ที่มีชื่อว่าวัดนก ปัจจุบันวัดนกคงสภาพเป็นวัดร้าง มีวัชพืชขึ้นปกคลุม ภายในวัดคงปรากฏให้เห็นเพียงซากอิฐปรักหักพัง มีพื้นที่ครอบคลุมจรดริมแม่น้ำลพบุรี